เดือดแล้ว เดือดแล้ว ดูหน้าตาค่ะ ดูหน้าตามีกระปูด้วยนะคะ มีปูด้วยนะ มีปูนาด้วยนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะทุกคน
สัญญากันว่า จะไม่ใช้มือถือส่วนตัว
อร่อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่ผักกระแยงแล้วนะคะ ใส่ผักกระแยงลงไปนะคะ ส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้ไปวัดนะคะ ใส่ผักกระแยงลงไปแล้วนะคะ เราก็แบ่งไปวัดแล้วนะคะ นี่ก็คนจะกินชะอมนะคะพี่น้อง นี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็ตักไว้ไปทำบุญนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ ปิดแก๊สแล้วนะคะ